ไปทางนี้เลยไม่ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา 3 คนนะคะ ก็คือเตยตองแล้วก็ทิพย์นะคะ วันนี้เรา 3 คนมาขับ ATV กันนะ
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นครั้งแรกของตองกับเตยเลยนะคะ ส่วนทิพย์ก็
ใช่ ครั้งที่สามแล้ว
ครั้งที่ 3 แล้วโอเค
ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สาม
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง
Let's go เดี๋ยวเราจะได้มารู้กันว่าจะรู้สึกยังไง เพราะว่าตอนนี้คือมาแบบยังไม่รู้อะไรเลย
ทั้งหมดมันจะมี 5 รอบนะคะ
ค่ะ
รอบแรกเนี่ยผมนำส่วนอีก4รอบคุณขี่เอง
ค่ะ
ใช้เวลาโดยประมาณก็ 30-40 นาที หยุดถ่ายรูปได้
ค่ะ
นะครับโอเคขึ้นเลย
ค่ะ
ใครขับคนไหน เดี๋ยวพวกเธอจะคู่กัน
ไม่เราสู้กับเธอ
โอเค
ตองขับเองนะ
เออ
โอเค
กดลงขึ้นกันดับเท่านั้นเองนะครับโอเคบีบเบรกครับ กดปุ่มสีส้ม โอเคทีนี้ลองเล่น
เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ตื่นเต้นค่ะ
ค่อยๆดันช้าๆประมาณ
ไม่เคยขับเลย
สู้ๆนะคะ
นี้ไม่ไปเราก็เพิ่มน้ำหนักไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวพอคุ้นแล้วก็ดันซ้ายขึ้นนะครับลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ ไปดึงขวาดันโอเคประมาณนี้นะครับโอเคบีบเบรกครับโทษนะครับเพิ่มขานิดนึง โอเค ปล่อยเบรกแล้วค่อยๆเร่งอีกนิดนึงไปเครื่อง
โอ้
โอเค ประมาณนี้ จะลองขับไหมคะ
อ่า
เดี๋ยวเวลาไปนั้นเสร็จก็จะสามารถเปลี่ยนกันได้
อ่ะมา
โอเคขึ้นเลย บีบเบรกครับ ตรงท้ายรถ ประมาณนี้ได้เนาะ โอเค
ยากเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเรามารอดูตอง
ซ้ายดึง ได้โอเคลองดูซ้ายขวา โอเค พอไหวเนาะเดี๋ยวมันเบากว่านี้นะคะ
ไป ตั้งใจมาก
ประมาณนี้
โอเคค่ะ
เวลาที่ไป เวลาลงเนินนะคะชะลอนะเราจะไม่วิ่งพุ่ง ปูดลงไปเลยถ้าปูดเนี่ยเราจะ control ไม่ได้ แล้วก็ทิ้งระยะห่างคันหน้า เพราะว่าบางทีคันหน้าจะเบรกกระทันหัน คันนี้จะชนแล้วก็มือเราจะส่งนะครับโอเคเชิญเลยครับ
ได้ ค่ะ
ก็
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
คุณลุงกำลังเป็นไกด์นำทางให้เรานะคะ แล้วก็ดูว่าจุดไหนถ่ายรูปสวยบ้าง ไม่ ไม้ติดกล้อง ไม่ ไม้ติดกล้อง เดี๋ยวเราจะชนเธอนะ โอเค